นี่ นี่ครับวันนี้เรา สำเร็จละผลผลิตเราทำได้อย่างที่หวังด้วยนวัตกรรม โนคะนาโนเซรั่มนะครับทั้งทางดินแล้วก็ทาง ใบนะครับ เห็นไหมคุณแม่นี่ ปีนี้ได้ข้าวไหม ทุกปีไม่พอข้าวปลูกนี่ นี่สามไร่นี่เต็มแบบนี้หมดเลยนะเห็นลงข้าวไหม เห็นลงข้าวไหม นี่ครับเนี่ย อาจจะมีบ้างที่ล้มตรงปลายเพราะมันน้ำท่วมขังนู้น เป็นล้มเป็นเสี้ยวหนึ่งแต่ข้าวรวงเต็มเลยครับแต่ต้นล้ม นี่นี่ครับนี่ รวงข้าวทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้นที่ล้มก็ไม่เป็นไร นี่นี่ครับรวงข้าวทั้งนั้นเลยเห็นไหม ครับ แปลงคนแม่คมคำนวณสี นี่ครับข้าว เสร็จกระบวนการนะครับ เป็นข้าว อาจจะเป็นข้าวพันธุ์ใหม่เลยก็ได้ครับไรเบอรี่ผสมข้าวเหนียวกขหกแต่ก็ถือว่าเรา วัดที่ผลผลิตนะครับเพราะว่าแปลง
จากปีหน้าผมอยู่ตัวนี้เราไปว่านบอก
แปลงนี้ นะครับเต็มที่อย่างที่ผมพูดนะครับนับกระสอบไม่ต้องนับครับเพราะว่ามันไม่ได้ผล เต็มที่กระสอบสองกระสอบทุกปีสามปีละนะครับ นี่ นี่ครับวันนี้เรา สำเร็จละผลผลิตเราทำได้อย่างที่หวังด้วยนวัตกรรม โนคะนาโนเซรั่มนะครับทั้งทางดินแล้วก็ทางใบนะครับแล้วก็ที่เป็นแร่ธาตุธรรมชาติอะมิโน แร่ธาตุธรรมชาติโนคะแล้วก็อะมิโนฮิมิกฟูวิกนะครับ นี่ครับเท่านั้นเอง สามไร่ผมใช้ปุ๋ยเคมีไปหนึ่งกระสอบเท่านั้นเองนะครับตลอดอายุการเก็บเกี่ยวจนถึงเก็บเกี่ยว นี่คือข้าวที่ได้มา แร่ธาตุธรรมชาติสามนะครับ อะมิโนฮิมิกสามแล้วก็เคมีหนึ่งนั้นพ่นโนคะโนเซรั่มนะครับไปสี่ครั้งนะครับ นี่ครับ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ